นมัสการพระครูอุดมรัตนวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดวังสำเภาล่มและพระคุณเจ้าทุกรูปเรียนรองศาสตราจารย์เริงรณ ล้อมลาย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องทุกท่านดิฉันนางฉัตรชนกเกศสุวรรณข้าราชการครูชำนาญการพิเศษซึ่งเป็นหลานคนแรกของคุณปู่ที่ท่านได้ส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจจนดิฉันได้เป็นข้าราชการครู ขอเป็นผู้กล่าวประวัติของปู่เลียบล้อมลาย ปู่เลียบล้อมลายเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2481 รวมอายุ 84 ปี เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อวัน อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลดงคอนและคุณแม่เล็กล้อมลาย ปู่เลียบ เป็นคนบ้านหนองอีดุตั้งแต่ดั้งเดิมมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน 7 คนคือ 1. นางสมบูรณ์ตันติคงพันธ์เดิมล้อมลายถึงแก่กรรม
เพิ่งมาถึงเหรอ
2. นายเลียบล้อมลายผู้วายชน 3. นายเจียบล้อมลายถึงแก่กรรม 4. นางมะลิล้อมลายยังมีชีวิต 5. นายเวียงล้อมลายถึงแก่กรรม 6. นายระเบียบล้อมลายถึงแก่กรรม
หมูเจอกันแล้ว
7. นายเหวียนล้อมลายถึงแก่กรรม
โทษนะครับ
เมื่อวัยเด็ก
ถ่ายวิดีโอแป๊บ
คุณปู่เริ่มเรียนที่วัดจันทร์เจริญศรีตำบลโพงาม
ไอ้รัฐมึงมาไงวะเนี่ยมึงไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
จนจบชั้นป .4 โดยมีอาจารย์เม่าบางพโน
มึงไปเที่ยวอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะ
เป็นครูผู้สอนและให้ความรู้อย่างใกล้ชิด
ก็ ลูกเขาถอย
และมาเรียนต่อกศน.
กูเห็นแล้ว
ถุงมือมาให้ใหม่
จนจบชั้นป
โอ้โห
ก็เลยจะฉลอง
.6 เมื่อเข้า
โอ้โห
ให้ลูกเขาซะหน่อยเผื่อ
สู่วัยหนุ่ม
จะไปเที่ยวไหน
จะได้ก่อนจะไปหากินกาแฟแถวแถว
ได้สมรสกับ นางสาวทวายสังสุวรรณเมื่อปีพ.ศ.
ภูทับเบิก
เฮ้ยกูจะไปดอยแม่สลองวันที่ 10เนี่ย
2501มีบุตรด้วยกัน 4 คน
เจอกันที่นู่น
ดอยแม่สลอง
คือ
เออดอยแม่สลองอย่าลืมไปนะ
1. นายดำรงล้อม
ไปเที่ยวหรือไปยังไง
เที่ยวที่
ลาย
กูไปทำคดีด้วย
อดีตตำแหน่งผู้ชำนาญการระดับ 8 การไฟฟ้า
เที่ยวก็งาน
ไปก็งาน
ส่วนภูมิภาคอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีสมรสกับ
ผอ
นางสุภาลักษณ์ล้อมลายมีธิดา 2 คน
สวัสดีครับ นี่ผอหนู ผอหนู
2. นายประสาทล้อมลาย
มาไงอ่ะ
นักวิชาการ
มาคนเดียว
สมรสกับดร.สุภาลักษณ์ล้อมลายมีบุตรธิดา2 คน
พี่จุมพล
3. นาย Paisal Lomlai
ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
อดีตทนายความอาชีพทนายความสมรสแล้วมีบุตร1 คน 4.
อะไร
นางธุรัญญา
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายผมอัดวิดีโออยู่
Lomlai
อ๋อ
อาชีพค้าขายสมรสแล้วมีบุตรธิดา 2 คน
ไหนไหนไหน
ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดี ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลาทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น และเป็นครอบครัวที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากปู่เป็นผู้มีอัธยาศัยร่าเริง สนุกสนาน และมองโลกในแง่ดี หลังจากแต่งงานมีบุตรธิดาแล้ว ความรับผิดชอบต่อครอบครัวเพิ่มมากขึ้น ปู่ได้ขวนขวายหาความรู้ และประกอบอาชีพเพื่อเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัว ปู่มีความชำนาญ ปู่มีความชอบในด้านงานช่าง จึงได้ไปเรียนซ่อมวิทยุจากร้านโมราวิทยุภายในอำเภอสรรคบุรี จนกระทั่งสามารถมารับซ่อมวิทยุโทรทัศน์
จบเดี๋ยวนี้ไปทำงานที่ไหน
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วโอ้ย
ซึ่งบ้านปู่เป็นหลัง
อ๋อ
เสียแล้วเสียแล้ว
แรกที่มี
เขียน
55
ทีวีขาวดำ
55
ปู่รับซ่อมเครื่องยนต์ งานประปา ซ่อมสร้างรถไถเพื่อการเกษตร จนกระทั่งสามารถสร้างหอกระจายข่าว เพื่อเปิดข่าวปรีชาทรัพย์โสภา
มาทุกวัน เดี๋ยวต้องให้รางวัลดีเด่น
ให้ชาวบ้านได้รับฟังข่าวสารทุกเช้า
นักถิต
รวมถึง
นักสม
ทำสัญญาณนาฬิกาบอกเวลาภายในชุมชน
นะ
ซึ่งปู่เป็นผู้นำทางด้านการใช้อิเล็กทรอนิกส์กับชีวิตประจำวัน
นี่ก่อยตอนเด็กๆวิ่งชนกันหัว
ได้แก่โทรศัพท์ไร้สาย
ไอ้ห่ามึงไม่แก่
การใช้จานดาวเทียมเครื่องบันทึกเสียง
กูจำมึงไม่ได้เลย
อืม
เครื่องถ่ายเอกสาร มีพื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์ จนกระทั่งเข้าสู่ยุคโซเชียลมีเดีย ปู่ก็สามารถปรับตัว